โอ้เขาเก็บบัวเขาเก็บบัว
แนว
ว้าวหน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 าว หนาวลมพัดลมพัดหนาวหนาว
จะไปไหนลงปุ๊ ลงทาง
<laughs> สวัสดีครับ คุณผู้ชม โอ้ยลมพัดนะฮะ ทั้งลมทั้งหนาวทั้ง พายุคาแมกีโอ้ยรวมทุกอย่างเลยเราเนี่ยวันนี้เนี่ย อ๋อดูลมพัด ลมแรงมากเลย เออภาพสวยมากเลยนะเนี่ย เหมือนเรากลับไป14อีกครั้งเลยนะเนี่ย โอ้ย ตอนนี้เราก็เข้ามาในซอยที่มีไร่มันสำปะหลังสวนยางพารามีป่านะฮะ
เอาจะว่าจังไหน
เนื่องจากว่าเรายังไม่เคยมาเลยนะแต่เพื่อนบางคนของเราก็เคยมาแล้วนะ
ยาจะพาลงไหม แต่มาจำไม่ได้
จะหลงทางหรือเปล่าจะจำได้
อะไรเสือไม่เคยมาหรอ
หรือเปล่าประเด็นเนี่ย
จะหลงหรือไม่หลงคืนนี้ก็รู้กันแล้ว
จะลงไหมอ่ะ
อ๋อนี่ไงเขาเพิ่งเกี่ยวข้าวไป
ก็เป็นมีไหม
ทางเขาไปนานสวยนะเนี่ยทางดีนะเนี่ย
ค่ะ
อ๋อเขาปลูกต้นยูคาทำไมได้สูงขนาดนี้
ค่ะ นี่อยู่ค่ะ
สวยด้วยเนาะ
เออแล้วมันสวยด้วยนะถ้าเกิดแบบปลูกสองข้างทางเนาะ อ้าว นั่น
เลยอะไรไม่รู้
ใครเคยมา
พี่แอนจำได้ไม่ใช่เหรอ
อ่า
อ้าวนายบอกพี่แอนจำได้ทำไมเลี้ยวมาทางนี้ล่ะ
อ้าว
บอ
หลงกันแล้ว
ทางตรงเอาเฟืองน่ะนะ
อ้าวงานนี้หลงกันจนได
เฟืองที่นิต้ยาอยู่ทางนั้น
ตัวยา มันพอดีเลยเนี่ยลำนี้เนี่ย อ้าว นี่แหละสำหรับเสียบท่อพอดีเลยปุ๊ นี่แหละไซส์นี้แหละกำลังพอใช้งานเลยเนี่ย
ไหนไหน
นี่ไซส์พวกนี้แหละ
รอนิดอยู่นี่เลยเดี๋ยวนิดมาไปถามนิดเรื่องของใคร
นี่พอดีเลยคุณผู้ชม ไม่เล็กไม่เล็ก อันนี้ก็จอดรถก่อนนะฮะยังไม่รู้ว่าจะไปซ้ายหรือขวานะฮะ โอ้ย
โน่นลำนั้นน่ะเดี๋ยวเรามาจับเอง
นี่อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
จับอีกลำนึงไอ้ลำนึง
อันไหน
เออลำอีกลำนั้นอ่ะ
นี่เหรอ
เออนั่นแหละ จริง
ไม่ได้ไม่ได้
ได้
ไม่ได้ใหญ่เกิน มันใหญ่
ได้ไหม
รูมันนิดเดียวนะ
เหรอ ไปลองเลย
ไอตัวท่อนน่ะมันใหญ่แต่ว่ารูมันจริงๆมันรูมันเล็ก
เอาท่อไป
นี่แหละ
ถ้ามันได้นะก็ขอเขาเลย
ฮะ
<laughs>
น้อย
เฮ้ยใครเขาจะให้
ซื้อ
เอาลำใหญ่เอาลำเลย
ได้ได้
น่าเห็นไหม
ได้ ได้
บางทีก็ไม่แน่บางทีก็ค่อยนี่แหละ
แต่ไม่รู้ว่าเจ้าของคือใคร
เพราะว่าของนิตยามันตัด
เหลือ
ตัดยูคาน่าจะง่ายกว่าแต่ตอนนี้ฝนตกมาอีกแล้วพายุคันแมกียังอยู่กับเราคุณผู้ชม
เหลือ
จ่าเคยมาไหม
แล้วไม่ไปต่อ
อ้าวจ่าก็ไม่เคยมาเสือก็ไม่เคยมา
ขับรถเฉย
เคยมาเฉพาะสาวๆ
เออ
ไม่แต่ผมคุ้นๆอยู่นะ
เออ
อ้าวเหรอ
เหมือนเคยมาปีที่แล้วแต่ผมจำไม่ได้
เออ
พี่เสือคุยอะไรเดี๋ยวนี้
มันลอยไปหาคลิปอะไรก็ไม่รู้
เรามาสาม
ไลฟ์สดเหรอ
ฮะ
มันลอยไปหาคลิปอะไร
ขายของ
TikTok มั้ง
แต่ว่าคิดว่ามันไปทางโน้นนะ
เดี๋ยวไปทางนี้แหละถูกแล้ว
เหรอ
จริงเหรอ
จริงนะทางนี้แหละ
จริงบอกป้าไทยบ้าน
จริง
ต่อไปมันจะหมดทางคอนกรีตแล้วนะไปที่บ้าน
นี่เรามาปีที่แล้วไหม
เรามาทุกปี
ต่อไปมันจะหมดทางคอนกรีตใช่ไหม
ใช่แล้วก็ไปป่าลูกลัง
นี่หมดแล้วเนี่ย
เออเป็นถนนลูกรัง
มันจะไปลุยลุยลูกลังสักพักหนึ่งมันก็เลี้ยว
เลี้ยวตรงสวนยาง
ฝั่งนี้นะปึ๊บเข้าป่าเลย
เลี้ยวขวา อ๋อ
แต่ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่เราก็กลัวมันจำผิดกันเลยไม่พูด
แต่ตอนนี้คือฝนมันตกแล้วนะ
ใช่
ใช่
หมวกก็ไม่ได้เอามา
ค่อยมีเสื้อกันฝน
อ้าวเตรียมพร้อมมากเลย
ลมพัดวีวีเอายังไงต่อ
ก็รอพี่นิตยาคุณผู้ชม
เราก็รอนะคะตอนนี้
ใกล้ถึงแล้ว
รอพี่นิตยามา
ลมมันพัด ตึงตึง
แต่
ดู
ตึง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 
ว่า ถ้าเกิดว่าเขาให้เราตัดยูคานี่จะพอดีมาก
แต่มันคง
ก็ต้องซื้อนั่นแหละ
หรือจะมาขอเฉยๆอยู่ค่ะ
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเป็นของใครไงถ้านิตยาเขารู้ว่าเจ้าของเป็นใคร อาจจะโทรประสานให้เรามันจะดีมากเลยนะ
แต่ต้นยูคาเขาขายแพงนะ
อืม
มันเหนียวนะต้นยูคาเนาะ
เขา ไม่ได้
โอ้
มันทน
เขา
ยใช่
กว่าต้นไผ่เนาะ
ใช่
มันไม่ผุง่ายนะ
มันทนกว่าด้วย
อืม
เพราะมันตันตึก
ใช่แล้วคุณผู้ชม ขนาดตอนที่เราปลูกต้นไม้เห็นไหมเราเอาไม้ยูคาไปทำเป็นรั้วล้อม
อืมอืมอืม
ไอ้ต้นที่เราปลูกอะตายแต่ยูคาอยู่
อืม
<laughs> ต้นยูคางอกเฉยเลย
ยูคาเป็นไม้ที่แข็งแกร่งมาก
ทุกครั้ง การมาเอาไม้ต้องจอดด่วน
หลงทุกทีเหรอ
ต้องมีลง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 หา
นี่ต้นนี้มันเป็นไอ้นั่นนะ เป็นสมุนไพรนั่นเนี่ยสาบเสือเนี่ย
ใช่เมื่อปีที่ว่าไอ้โรคไอ้นั้นระบาดนะหายากมาก
นี่ต้นสาบเสือ
แถวกกอก
เออใช่
กกตูม
เมื่อไหร่นิตยาจะมาถึงเนี่ย จะจบคลิปแล้วเนี่ย
มันจะเป็นไม้ที่มีราคามาก
ตอนนี้เราก็รอลุ้นนะฮะว่าพี่นิตยาจะมาถึงตอนกี่โมงเนาะ มาลุ้นกันมาลุ้นกันนะครับ
มีการส่องอยู่ข้างในด้วย
เรามากันกี่คนเนี่ยวันนี้ หนึ่งคนขับ
แปด
กองทัพงูเห่า
สอง
แปด
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดป๊าดมาตั้ง8คนเนี่ย
แปดคน
8คนคนละ10ต้น
เออ มันต้องใช้กี่ต้นเนี่ยมันต้องใช้เท่าไหร่
ทำเสือดิ
มันต้องใช้เท่าไหร่พี่
เฉพาะต้นที่ความยาว1
คำนวณดูดิ
เมตรน่ะ130อ่ะไม่ใช่120หรอก130เฉพาะความยาว1 เมตรที่ปักหลักตรงกลางนะ
อืม
130แล้วก็ที่เหลือก็เป็นส่วนด้านข้างอีก อาจจะประมาณสัก50 เซน60 เซนอีกประมาณสัก260
แล้วก็อีกอ่ะซ้ายขวาละ
นับเป็นท่อนนะ นับเป็นท่อนนะนั่นแหละ
ซ้ายขวา แล้วข้างล่างอ่ะ
รวมซ้ายขวาแล้ว เพราะซ้ายขวาป้าบอกว่าใช้แค่อันเดียวมาแล้วโอ้
นี่มาแล้วโอ้
โหดีใจดีใจได้เจอแล้วโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้น
โหมีกล้วยมาให้กินด้วยว้า
มีของมากินด้วยโอ้ยังไงครับไปทางไหนตกลงกันแน่
ตรงไปใช่ไหม
ต้องไป
นะ
แล้วมาถึงแล้ว อยู่ค่ะต้นนี้
มาถูกทางเลยนะคะตรงไป
เดี๋ยวเขาถามหน่อยจะจบคลิปแล้ว ยูคานี่ของใคร
ของย่าลองของย่าลอง
ขอซื้อได้ไหมเขาบอกว่า
ของย่าลอง
ทำไม
ไม้ยูคามันเหนียวกว่าไม้ไผ่นะ
มาอยู่ค่ะแล้วก็มีถ้าพี่เสือจะเอาของนี้ก็มี
โอเค
ด้ามมันใหญ่หรือด้ามเล็ก
ไปดีกว่า
อ่ะคลิปนี้นะก็ประมาณนี้นะฮะ
เราก็
ค่ะ
เลือกเอามีใหญ่ทั้งเล็กค่ะ
เยี่ยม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 ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
แม่ ถ้ารู้ว่าจะมาอย่างเงี้ยไม่ปลูกยางดีกว่านะเมื่อวานอ่ะ
ไง
ซ่อมยางไป10 กว่าต้นโอ้โห
ไม่มี
รอพี่เสือมา
รู้งี้มีคนช่วยวันนี้ดีกว่าใช่ไหม
ใช่ ไปค่ะ
ไอ้
จบคลิป
นำทางไปเลยนะ
จบคลิปแล้ว